นี่ครับตัวเจดีย์ครับผม เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆครับ ชมรอบก่อนจะค่อยขึ้นไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับเราช่อง Kowitchanel คลิปนี้เราอยู่ที่ วัดทางสายอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม อยู่ที่ พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปชม พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศครับผมไปกันครับ เป็นทางขึ้น ถนนลาดยาง ไปหาพระธาตุเจดีย์ภักดีประกาศครับผม นี่ครับมีท้าวเวสสุวรรณอยู่สองข้างครับผม จะมีบันไดอยู่ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวเราไป เดินขึ้นจุดบันไดกันเลยครับผมไปกันครับ เราอยู่ที่ อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัด ทางสายครับผม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปไหว้ ข้างบน จะมีสองทางครับผมมีทางบันไดแล้วก็ทางถนนขึ้น นี่ครับมา พาน้องเชอแล้วก็ ตา ยาย มาเที่ยวครับ วัดทางสาย อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่จะเป็น ทางถนนขึ้น ก็เป็นบันไดครับ นี่จะเป็นถนน เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันเลยครับ นี่มาถึงบันไดทางขึ้นแล้วครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆครับผม มีจุดพัก 1 2 3 4 5 6 6 จุดครับผม ป้ายบอก พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับผม พาเดินขึ้นไป
พ่อเราเร็วแค่นี้จิ๊บจิ๊บเร็ว พ่อบ้านถ้ำสูงกว่านี้เร็ว
เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ถึงลานเจดีย์ด้านบนแล้วครับผม นี่ครับตัวเจดีย์ครับผม เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆครับ ชมรอบก่อนจะค่อยขึ้นไปด้านบนครับ นี่ครับเป็นรอบๆครับผมนี่เป็นหอระฆังครับ นู่นครับระฆัง นี่ครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นด้านหลังครับของ เจดีย์ครับ มาชมกันได้ครับสวยงาม ขับรถขึ้นมาจาก จุดทางเลียบวิ่งเลียบทะเลมาครับมาฝั่ง ทะเลบ้านกูดก็ได้ครับ วิ่งก็ทะเลมาก็ทางขึ้น ทางลาดชันก็ประมาณ200 เมตรครับ นี่ครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ สวยงามครับผม ตะกี้ผมเดินมาจากฝั่งนู้นครับวันนี้ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ด้านข้าง ด้านขวาครับ ประวัติย่อๆเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้าง เป็นยอดสูงสุดครับ นี่ครับที่พูดถึง ทะเลรอบๆครับผม ครับ นี่ด้าน ข้างครับด้านขวา ภายนอกครับ บายบายหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือ อยู่นั่นเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ พ่อเดินมาจากข้างหลัง ยกบายบายหน่อย เอ้ยแก้มแดงแท้เนาะ เดี๋ยวพ่อขึ้นไปข้างบน พาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆก่อน อันนี้เป็นหอกลองครับ ด้านซ้ายจะเป็นหอระฆังด้านขวา หอกลองครับผม นี่ครับ บันไดทางขึ้น ชึบ นี่ครับ เราเดินมารอบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในครับผมไปกันครับ ตอนนี้เรามาถึงข้างในแล้วครับผม นี่ครับข้างใน พี่เขาขายดอกไม้ครับ อันนี้อะไรพระ ไอ้บูชาด้วยครับ นี่ครับทางเข้ามาในร่มนะจะเป็นแบบนี้ครับ เดินตรงมาครับ ด้านใน นี่เป็นด้านข้างครับผม ข้างซ้าย ผมจะพาเดินดูรอบๆครับผม เริ่มจากด้านซ้ายครับ นี่ครับเป็นประตู โบสถ์ครับ นี่ครับจะมีรูปของพระเทพติดอยู่ครับ ข้าราชการพ่อค้าประชาชนรอเฝ้าอยู่บน บาทวิถีสมเด็จพระเทพเสด็จถึงลานพิธี ได้ฤกษ์เปิดมหาเจดีย์อันอุดมครับ นี่ครับ อันนี้ตอนนี้อยู่บนเจดีย์แล้วครับ มองไปด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหน้าทางขึ้นมาครับผม นี่ครับ เป็นพิธี ของ สมเด็จพระเทพครับ ลมลื่นปะ ด้านนี้ลมมากเลย นี่ครับ อันนี้ด้านซ้ายที่เราเดินมา นี่ครับ เดินมาก่อนหน้านี้ นี่เป็นโซนด้านนอก อันนี้เป็นด้านในครับ ดู อันนี้เริ่มมาจากด้านซ้ายครับ พระราชพิธีสงกรานต์ครับ นี่ครับ วันนี้วันที่15 เมษายนครับ นี่ครับก็เล่นสงกรานต์ นี่ วันวิสาขบูชาครับ เราจะพาไประเบียงด้านนอกด้านหลังครับผม นี่ครับด้านหลังที่เดินมาตะกี้ครับ ผมจะเดินวน เริ่มจากด้านซ้ายวนขวามาครับ เป็นด้านหลังครับ ด้านหลัง อันนี้เป็นประตู ที่ถ่ายให้เห็นผมจะเดินมานี่ครับ นี่ครับ เป็นรอบๆอาคารครับผม แสงจะสว่างจ้านะครับ เป็น นี่ครับ อันนี้เป็นด้านขวา ของพระประธานครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าที่เดินมาครับ เดี๋ยวเราไหว้
ไม่ใช่เพียสตัว
เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนนะครับ ที่รอบๆครับผม ให้ท่านผู้ชมชมแบบ เต็มเลยครับ นี่ครับ วัดทางสาย อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม เดี๋ยวเราจะพาชมไปชมจุดชมวิวชั้น2ครับไปกันครับ ประตูหลังประตูทางเข้ามาครับ จะพาขึ้นบันไดครับ เดินเข้ามาอยู่ซ้ายทางครับ ซ้ายมือครับ นี่ เป็นบันไดขึ้นชั้น2ครับผม อันนี้เป็นทางที่เราเดินเข้ามาครับผม อันนี้เป็นรายชื่อคณะผู้บริจาคครับกรรมการ ประธานก่อสร้างครับ รายนามคณะกรรมการก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ เดี๋ยวจะพาออกไปชมวิวทะเลครับ นี่ครับวิวทะเล นู่นครับบ้านกูดทะเลบ้านกูดอยู่นู่นครับชายหาดบ้านกูด